ให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้าเลยท่านผู้ชม ถือว่าเป็นรถ D segment นะคะที่แรงมากๆเลยนะ ตัว Honda Civic ตัวปัจจุบันเนี่ยยังแรงไม่ถึงตัวนี้เลยนะท่านผู้ชม โอ้โห เจ้าของเดิมน่าจะเป็นคนรักรถนะ เป็นคนชอบแบบความสปอร์ตความซิ่งพอสมควรเลยนะคะ ตกแต่งมารอบคันเนี่ยถือว่าสวยงามเลยเนาะ มุกบอกเลยว่าคันนี้ถูกกว่าตอนออกห้างเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนถึงจะคุ้มแล้วนะคะ ไม่ประมาณนี้ผ่อนประมาณนี้นะคะ มีคันนี้คันเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้วเนาะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่เดิมเลยค่ะ ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ถนนกาญจนาภิเษกนั่นเอง วันนี้นะคะมุกพารถเข้าใหม่นะคะ เป็นรถเก๋งผู้บริหารนะ รถ D segment นะคะ ที่ฮิตมากๆในยุคนี้เลยนะคะ ในช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มุกก็เชื่อว่ารุ่นนี้เนี่ยยังเป็นรุ่นยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ที่ยังน่าใช้งานอยู่เลย และบอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆหมาดๆใครที่กำลังเล็งอยู่นะคะ แนะนำว่าดูรีวิวคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วรีบตัดสินใจได้เลยนะคะ กับคันนี้เลยค่ะ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ ท่านผู้ชมคะ สีขาวกริบๆมาพร้อมชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ภายนอกเลยนะคะ ว่าน้องคันนี้มี detail ยังไงบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ ด้านหน้านะคะเป็นไฟ Full แอล อี ดี มาแล้วนะคะ เต็มระบบแบบนี้เลยนะคะ มีระบบ Auto High Beam มาเรียบร้อยแล้วด้วย จะมีความแบบลิ้นๆสีฟ้าแบบนี้เลยนะท่านผู้ชม แล้วคันนี้นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี อีกเช่นกัน แต่ที่พิเศษยิ่งไปกว่าทั่วๆไปนะคะ คือกระจังหน้าของเขาเนี่ยจะตกแต่งเป็นโทนสีดำท่านผู้ชมนะคะ ให้ความสปอร์ตมากๆเลย ถ้าเป็นเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะคะ ก็อาจจะดูผู้ใหญ่นิดนึงนะ แต่มุกว่าคันนี้เจ้าของเดิมแต่งมาแบบสปอร์ตมากๆนะคะ เป็นสีแบบขาวดำตัดกันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ แล้วก็คันนี้มีกล้องด้านหน้ามาด้วยนะคะ มีกล้องรอบคันเลยนะคะ มีระบบช่วยจอดด้วย เซ็นเซอร์หน้า สี่ จุดแบบนี้เลยท่านผู้ชมสวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันที่ด้านข้างบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ ด้านข้างนะเขาจะมาพร้อมล้อลอยนะคะ สี two-tone ขอบ สิบแปด นิ้วแบบนี้นะท่านผู้ชม นี่คันนี้ยังบอกตรงตามตรงนะคะ ว่ายังไม่ได้มีการเก็บงานนะเพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะ ขนาด สิบแปด นิ้วเนาะแล้วก็ซีรีส์ยางคือ สองสาม ห้าสี่ห้า แซด อาร์ สิบแปด นะคะอาชี้ให้ดูนิดนึงตรงนี้โอเคมีรอยนิดนึงนะคะเรารีวิวกันตามตรงเลยนะท่านผู้ชมแต่ว่าสภาพโดยรวมของน้องเขาจะต้องมีการเก็บงงเก็บงานกันให้เรียบร้อยเลยนะคะไม่ต้องกังวลเนาะและดูมุมกว้างกันก่อนนะคะที่ด้านข้างนี่ด้านข้างมีสเกิร์ตข้างมาให้ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นตัดขอบสีขาวดำแบบนี้นะคะตัดขอบโครเมียมด้วยนะสวยงามมากเลยนะแต่งมาแบบครบถ้วนแล้วนะคะใครที่ซื้อไปไม่จำเป็นต้องแต่งเพิ่มเลยนะคะทีนี้เรามาต่อกันนะคะที่ตัวฝาครอบกระจกกันบ้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ด้วยแล้วคันนี้เขาก็จะซ่อนเลนวอชไว้แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนี่ สวยงามค่อนข้างกลืนกันมากๆเลยนะคะตัวประตูนะคะตัดขอบโครเมียมแบบนี้เลยด้านข้างมือจับของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีโครเมียมนะคะแล้วก็สีเดียวกับตัวรถสามารถล็อกปลดล็อกได้ทั้งคู่และถ้าท่านผู้ชมเห็นเขาจะมีไฟส่องสว่างตรงนี้นะคะนี่ไม่แน่ใจมองในกล้องเห็นไหมแต่ตรงนี้เขาจะมีไฟส่องสว่างแบบนี้เลยนะคะล็อกปลดล็อกได้จากตรงนี้เลย เดี๋ยวแกะดูโครงสร้างกันนิดนึงอ่ะดูแผงประตูก่อนนะคะแผงประตูเดิมๆแบบนี้เลยคันนี้เป็นตัวรถสีขาวนะคะตกแต่งภายในเป็นโทนสีดำนั่นเองนะน็อตขอบประตูนะคะเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เดิมๆนะคะสวยงามนี่แล้วเจาะให้ดูตรงนี้นะคะเพจด้านล่างมีความตกแต่งเป็นลายคาร์บอนแบบนี้เลยนะคะเป็นเคปลาอุ้ยสวยด้วย สวยมากเลยตรงนี้ท่านผู้ชมค่ะชอบจังเลยนะคะอ่ะดูโครงสร้างกันต่อเนาะ นี่อาร์คเดิมโรงงานแบบนี้นะคะของโรงงานแน่นอนนะ สวยงามสวยงามมากโครงสร้างเดิมเลยมาค่ะมาดูที่ประตูบานหลังกันต่อเลยนะคะชึบชึบชึบ นี่แผงประตูสวยงามดีนะคะเนาะขอบประตูเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ scuff plate นะคะมีมาด้านล่างทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้เลยท่านผู้ชมโอ้โหสวยงามมากตกแต่งมาแบบลง detail สุดๆเลยนะคะเดี๋ยวมุกลองแกะตัวโครงสร้างให้ดูนะว่าเม็ดอาร์คยังเดิมๆไหมเนาะอ่าเม็ดเม็ดอาร์คเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะการันตีเลยว่าคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือกอไม้มาแน่นอนนะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่บริเวณด้านซ้ายของตัวรถนั่นเองนะคะเรามาดูกันต่อนะที่ด้านท้ายกันบ้างนะผู้ชมนี่ด้านท้ายเขาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะด้านบนจะมีเสาอากาศนะคะแบบครีบฉลาม shark fin นั่นเองเนาะเลื่อนลงมานะคะจะเจอกับสปอยเลอร์เล็กๆแบบนี้ อ่าสวยงามนะคันนี้คือตัวท็อปนะคะทางศูนย์ Honda มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี เช่นกันนะคะเป็น แอล อี ดี Guide แบบนี้เลยตัวไฟเลี้ยวกับไฟถอยเนี่ยก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะหลอดไส้ตามปกติเลยนะคะไฟดับเพลิงไฟดับเพลิงมีเรียบร้อยแล้วนะแบบนี้เซ็นเซอร์หลังอีกสี่จุดเลยนะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ด้านล่างนะคะตัว diffuser ตัวกันชนท้ายของเขาเนี่ยจะมีตัดขอบเนี่ยเป็นคิ้วโครเมียมแบบนี้สวยงามเลยให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะท้ายคันนี้สวยมากเลยท่านผู้ชมนะคะแล้วก็มีแบตคำว่า Accord เรียบร้อยนะคะพร้อมกับแบตคำว่า Hybrid นั่นเองนะ เห็นอย่างนี้ก็คือรู้เลยนะคะว่าตัวท็อปแน่นอนเนาะกล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแกะดูที่เก็บสัมภาระกันบ้าง นี่ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากเลยนะ แล้วก็เบาะพับได้ด้วยนะคะท่านผู้ชมคะสังเกตตรงนี้ได้เลยนะพับเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพับเป็นแบบตอนเดียวไปเลยนะคะ เดี๋ยวแวะดูด้านล่างโอ้โห นี่วางถุงกอล์ฟได้ประมาณสองถุงเลยนะท่านผู้ชมกว้างมากนะคะ นี่คันนี้นะคะไม่ได้มียางอะไหล่มาให้เนาะแต่ว่ามีตัวชุดซ่อมยางชั่วคราวมาให้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยชึบ อ่ะแวะมาดูโซนด้านขวากันบ้างนะคะ โอเคล้อแม็กล้อนี้นะคะ สวยงามดีนะท่านผู้ชม ยางเขาเนี่ยหน้าหลังจะเป็นซีรีส์เดียวกันเลยนะคะ ชึบอ่าแผงประตูด้านขวานะคะ มีม่งมีม่านมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะแต่แกะเป็นอาร์คให้ดูบ้างชึบ นี่นะคะอาร์คเดิมโรงงานนะคะคันนี้โอ้โห body โครงสร้างเดิมแน่นอนนะท่านผู้ชมไปเราไปดูที่ประตูบานสุดท้ายกันนะคะ ชึบ นี่แผงประตูสวยงามดีนะคะ มี Memory Seat ให้สองตำแหน่งเลย central lock ต่างๆนะคะตามปกติไม่ได้มีร่องร่อนใดๆเลยท่านผู้ชม นี่สวยงามมากนะคะอ่ะดู ดูโครงสร้างเหมือนเดิมนี่ ผมเจาะให้ดูแบบนี้เลยนะคะ จะได้สามารถตัดสินใจจากการดูรีวิวออนไลน์ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าใครดูแล้วยังสะใจไม่พอแวะมาดูคันจริงได้นะคะ ที่เต็นท์รถบิ๊กคาร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมุกพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ว่าคันนี้หน้าตาห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะมาค่ะท่านผู้ชมทีนี้มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะ ตัวนี้ฝากระโปรงเขาจะเป็นแบบโช้คอัพแบบนี้เลยนะคะปลดสลักดันขึ้นเพียงเล็กน้อยนะ ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้แล้วนะอ่ะทีนี้มาดูที่น็อตขอบฝากระโปรงนะคะน็อตเดิมๆไม่มีขยับนะท่านผู้ชมนี่คันนี้โหไม่เคยโดนหน้ามาแน่นอนนะคะรอยปั๊มนงปั๊มนูนต่างๆนะเบ้าชงเบ้าโช้คนะคะ ตัว marking color เนี่ยยังอยู่ตรงกันแบบนี้เลยนะคะคันนงคันหน้านี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะ สวยงามสวยงามนะคันนี้อาจจะมีคราบสกปรกเล็กน้อยนะท่านผู้ชมไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีการเก็บงานเพิ่มเติมแน่นอนนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ เดิมๆแบบนี้รูกลมคมกริบเลยนะคะ แล้วก็ตัวสติกเกอร์มอกนะยังอยู่แบบเดิมเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสี่สูบสิบหกวาล์วนะคะ แล้วก็ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะคะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า แรงม้าเลยท่านผู้ชม ถือว่าเป็นรถ D segment นะคะที่แรงมากๆเลยนะ ตัว Honda Civic ตัวปัจจุบันเนี่ยยังแรงไม่ถึงตัวนี้เลยนะท่านผู้ชม โอ้โห แล้วคันนี้นะ ได้ขับทั้งรถ feel ผู้บริหารนะคะ แรงก็แรงนุ่มนวลก็นุ่มนวลนะ สามารถใช้เป็น daily use ได้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่รีบตัดสินใจนะคะ ดูรีวิวแล้วรีบตัดสินใจได้เลย เดี๋ยวพาไปดูที่ ห้องโดยสารภายในกันต่อเลยดีกว่านะคะคันนี้ ว่าภายในของเขาเนี่ยจะมี detail มีอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะที่ห้องโดยสารภายในกันบ้างนะคะท่านผู้ชมด้วยความที่คันนี้เนาะตัวรถเขาเป็นสีขาวนะคะก็จะได้ภายในสีดำแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะก็สวยงามเนาะแต่ว่ารุ่นนี้ถ้าเป็นภายนอกสีดำหรือว่าสีเทานะคะตัวเบาะเขาเนี่ยจะได้เป็นโทนสีน้ำตาลนะก็ถือว่ามีความแตกต่างนะมีความมีเสน่ห์ที่ เรียกว่ายังไงดีสวยนะคะสวยกันคนละแบบนั่นเองนะคะทีนี้เบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้านะท่านผู้ชมค่ะตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยปรับได้แปดทิศทางนะคะแล้วก็ตำแหน่งของผู้ที่นั่งข้างๆเนี่ยจะได้มากสูงสุดถึงสี่ทิศทางนั่นเองนะคะทีนี้เราแวะมาดูที่ด้านบนกันบ้างนะคะด้านบนนะจะเห็นเลยนะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะก็จะมีหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยนะคะแต่ว่าเป็นแค่ครึ่งครึ่งตอนหน้านั่นเองนะคะตัวม่านเมื่อนี้เราสามารถเปิดปิดแบบ manual ได้เลยนะแต่ตัวกระจกนะคะสามารถปรับนี่เปิดได้จากปุ่มตรงนี้ นี่นะคะฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะรุ่นนี้อย่างที่บอกเลยนะว่าเขาเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะตอนนั้นเลยนี่ตัวออปชั่นออปชั่นเนี่ยเขาจะมาแบบลุยอยู่ที่อันนี้แน่นอนเลยนะท่านผู้ชมนี่ ชึบนะคะ นี่ถือว่าครบครันนะคะต่อการใช้งานนะแล้วก็ด้านบนตรงนี้จะมีกล่องเก็บแว่นมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะอ่ะม่านบังแดดดูม่านบังแดดนิดนึง มีไฟไหมคะอ่าม่านบังแดดมีไฟนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคันนี้บอกเลยว่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วันนี้จริงๆนะคะแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ตัวนี้รู้สึกว่าหาซื้อเข้ามายากด้วยนะท่านผู้ชมและสภาพสวยๆแบบนี้ใครที่กำลังอยากได้นะรีบดูคลิปรีบตัดสินใจนะคะสามารถติดต่อนะคะจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านได้เลยเนาะทีนี้อ่ะแวะมาดูกันต่อนะคะตรงกลางบ้างนี่ตัวกระจกสองหลังของเขานะคะจะเป็นตัดแสงออโต้เลยแล้วก็คันนี้นะคะมีกล้องหน้ารถยนต์มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับตัว Honda Sensing เต็มระบบเลยนะคะทีนี้ลงมานะคะเลื่อนลงมาดูแดชบอร์ดด้านหน้ากันบ้างนี่แดชบอร์ดด้านหน้าสีดำนะคะเป็นบุนุ่มแบบนี้นะคะวัสดุวัสดุค่อนข้างพรีเมียมเลยเนาะแล้วก็ตัดขอบนะคะด้วยลายไม้แบบนี้นะให้ความแบบดูพรีเมียมดูภูมิฐานนะท่านผู้ชมตัวลายไม้ในส่วนมากมักจะมาคู่กับรถ D segment จริงๆนะคะเลื่อนลงมาเนาะก็จะเจอกับตัวช่องกล่องช่องเก็บของแบบนี้นะคะกว้างขวางใช้ได้เลยนะทีนี้ดูกันที่จอกลางกันบ้างนะคะจอกลางเป็นจอทัชสกรีนมาเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ อ่าโหลื่นเลยท่านผู้ชมรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เนี่ยรองรับแบบไร้สายเลยนะคะใน ยู เอส บี ยู เอส บี มีมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็คันนี้นะคะเขามาพร้อมกับตัวช่วยจอดนะท่านผู้ชมนี่นะคะเราสามารถเลือกแบบนี้ได้เลยฟังก์ชันช่วยจอดของเขานี่นะคะเวลาเรากดดูก็ให้กดตรงก้านก้านปัดน้ำฝนนะคะฝั่งซ้ายมือแบบนี้เลยนะแต่ว่ากล้องของเขาก็คือจะตามแบบฉบับของของ Honda แหละท่านผู้ชมนะคะก็อาจจะไม่ได้คมชัดมากแต่ถือว่าก็มองรู้เรื่องนั่นเองนะคะนี่ โอ้โหใช้ได้เลยนะคะคันนี้นี่เป็นไฮบริดด้วยเขาก็จะมีเนี่ยกราฟิกแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเลื่อนลงมานะคะจะเจอกับช่องแอร์แบบนี้หน้าตาแบบนี้ หน้าตา modern modern ตามปกติเลยนะท่านผู้ชมเพราะรถคันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็เข้าปีที่ ห้า แล้วเนาะถามว่ามีใหม่กว่านี้ไหม แน่นอนว่ายิ่งปัจจุบันเนี่ยมีตัว จี สิบเอ็ด ออกมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังชอบโฉม จี สิบ อยู่นะ ใครที่เป็นแบบสาวก Honda นะ ชอบ Honda ชอบ Accord นะคะ แล้วก็ชอบโฉม จี สิบ เนี่ยเก็บคันนี้ไว้พิจารณาได้เลยเนาะเลื่อนลงมาจะเจอกับโซนแอร์แบบนี้นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะเนี่ยสามารถมีปรับออโต้แยกปรับอิสระสองโซนเลยนะคะ ตามความชอบเลยนี่ตัวปรับพัดลมพัดลมนะคะ ทีนี้เลื่อนลงมาอีกจะเจอกับช่องเก็บของนี่นะคะ ในนี้เนี่ยจะมี ยู เอส บี ให้นะคะหนึ่งตำแหน่งเนาะแล้วก็มี power outlet ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญยังไม่พอนะคะนี้มีตัว wireless charge มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช้เราก็ปิดแล้วก็ไว้วางของตามปกติได้เลยนะ หรือว่าถ้าดูรกสายตาปิดแบบนี้ดูเรียบหรูสุดๆเลยนะท่านผู้ชมค่ะ ทีนี้เลื่อนลงมามาดูกันต่อนะคะ ที่คอนโซลกลางกันบ้างนะคะ คอนโซลกลางจะตกแต่งเป็นโทนสีดำสีเดียวกับเบาะแบบนี้เลยนะ หัวเกียร์สั้นทรงสปอร์ตนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวที่วางแก้วทรงนาฬิกาทรายแบบนี้เลยนี่ ดูดีมากนะคะ กว้างขวางเนาะแล้วก็มีโหมดการขับขี่เนี่ยมาให้นะคะนี่มากถึง สาม โหมดเลยนะคะ มี Econ Mode นะคะ มีโหมดสปอร์ตด้วย แล้วก็มี อี วี Mode มาให้คุณผู้ชมด้วยนะอันนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งถ้าเรามีแบตเตอรี่ที่เพียงพอเนี่ยแล้วขับขี่ด้วย อี วี Mode ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถขับขี่ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ แต่มุกคิดว่าอาจจะไม่ได้แบบขับในระยะทางที่มันไกลหรือนานขนาดนั้นนะท่านผู้ชมอาจจะได้แค่ประมาณช่วงเวลาสั้นๆนั่นเอง เพราะว่าถ้าแบตเขาลดเนี่ยตัวเครื่องยนต์เขาก็จะทำงานต่อนั่นเองนะคะ แน่นอนเหมือนเดิมเลยว่ารถรุ่นใหม่ๆนะคะ ก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ออโต้เบรกโฮมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ ตัวที่พักแขนของเขากว้างขวางดีนะคะท่านผู้ชม สภาพเบาะก็ดีมากนะท่านผู้ชมร่องรอยการใช้งานน้อยมากเลย แล้วคันนี้นะมุกบอกเลยว่าขับเฉลี่ยมานะคะ ประมาณปีละไม่เกิน สองหมื่น โลอะประมาณ สองหมื่น โลไม่เกินนี้นะ ถือว่าไมล์ก็ไม่มากนะคะกำลังดีเนาะอะเปิดขึ้นมาดูช่องเก็บของตรงนี้นะคะ ก็โอ้กว้างขวางดีเลยท่านผู้ชม กว้างมากสามารถวางทิชชู่ได้สองม้วนอยู่นะคะเนี่ยเก็บของเก็บของมีลิ้นชักเล็กมาให้แล้วในนี้นะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าจะมี ยู เอส บี มาให้อีกหนึ่งตำแหน่งเลยนะคะ นี่เป็นไงพร้อม ครบครันพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ ทีนี้อ่ะแวะมาดูโซนนี้กันบ้างนะคะ ตัวพวงมาลัยเนาะพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะหุ้มด้วยหนังนะคะเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบนี้ นี่ดูคันนี้เจ้าของเดิมนะคะ มีการตกแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่ เจ้าของเดิมน่าจะเป็นคนรักรถนะ เป็นคนชอบแบบความสปอร์ตความซิ่งพอสมควรเลยนะคะ ตกแต่งมารอบคันเนี่ยถือว่าสวยงามเลยเนาะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control มาเรียบร้อยแล้วด้วย ที่สำคัญคันนี้มี Paddle Shift ด้วยนะคะ สามารถปรับเนี่ยเล่นเกียร์อะไรได้ตามใจชอบเลยนะคะ ทีนี้ดูที่มาตรวัดกันบ้างนะผู้ชม มาตรวัดคันนี้นะคะ ด้านขวาจะเป็นเข็มนะ เป็นแบบเข็มตามปกติเลย ส่วนด้านซ้ายจะเป็นจอ ที เอฟ ที แบบนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนกราฟิกตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ขนาด เจ็ด นิ้ว และดูไมล์นะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะคะเท่านั้นเองเนาะรถ ห้า ปีนะคะ เข้าปีที่ ห้า แล้ว ไมล์เฉลี่ยเนี่ยยังไม่ถึงแสนโล ก็ตกขับเฉลี่ยประมาณหมื่นปลายๆหรือตีกลมๆ เพราะว่ามัน เก้าหมื่นเก้าพัน ก็อาจจะตีกลมๆประมาณปีละ สองหมื่น โลนั่นเองนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องโดยสารตอนหลังกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้feeling การนั่งของห้องโดยสารสภาพเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Accord Hybrid Tech คันนี้กันแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเลยว่าห้องโดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ นี่ Headroom นะคะ ก็เหลือเฟือ Legroom นี่ไม่ต้องพูดถึง โอ้โห ห้าหกกำปั้นเลยนะคะ เหลือเฟือมากๆ เพราะว่าตำแหน่งของผู้ขับขี่เนี่ยเป็นตำแหน่งที่มุกนั่งแล้วก็ขับขี่จริงๆ นั่นเองนะคะ ตัวเบาะของเขาฐานเบาะจะกว้างมากเลยนะ ดูสิคะว่ารองรับนะคะ ตั้งแต่ก้นยาวไปจนถึงหัวเข่าแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายมากแล้วก็องศาของเบาะของเขาจะมีความปรับเอนนิดนึง ซึ่งมุกชอบองศานี้มากนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าสมมติว่าเรานั่งในระยะทางไกลๆเนี่ยบอกเลยว่าข้างหลังนั่งสบายมากไม่เมื่อยแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่างที่เห็นเนาะว่าคันนี้เขามีม่านบังแดดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สามารถดึงแบบนี้ได้เลยสะดวกสบายใช้งานได้ปกตินั่นเองนะคะ สภาพเบาะเขาค่อนข้างใหม่เลยท่านผู้ชมไม่ได้มีการฉีกขาดใดๆนะคะ คะแนนเบาะนี่ให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะเก้าเต็มสิบไปเลย นี่แวะมาดูอ่ะตัวที่พักแขนตรงกลางนะคะโอ้โหใหญ่มากแล้วก็นุ่มด้วยนะท่านผู้ชม มาพร้อมกับตัวที่วางแก้วสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ สวยงามสวยงามตรงกลางมีช่องเก็บของนะคะ แต่ว่าต้องใช้กุญแจไขนิดนึงอ๋อนี่ แบบนี้เลยนะคะ เก็บได้นะล็อกได้นะคะ ถือว่าสะดวกสบายเอาเรื่องเลยนะ ด้านหลังเนี่ยนั่งสามคนสบายๆชิลมากเลยเนาะแล้วก็ด้านบนนะคะเขาจะมีไฟส่องสว่างมาให้สองตำแหน่งแบบนี้นะ ครบถ้วนที่สำคัญนะคะ อีกหนึ่งสิ่งอำนวยความสะดวกของเขาก็คือนี่เลย เป็นแอร์ตอนหลังนะท่านผู้ชมนะคะแอร์ตอนหลังแบบนี้นี่สภาพดีมากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ยู เอส บี อีกสองตำแหน่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วตัวเบาะเบาะคู่หน้าของเขาเนี่ยที่เป็นเบาะฝั่งซ้ายสามารถ กดปรับตำแหน่งเลื่อนตำแหน่งได้จากด้านข้างแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนี่ ถ้าสมมติว่าแบบโอเค คุณแม่นั่งข้างหลัง คุณลูกนั่งข้างหน้านะคะ แล้วลูกหลับหรืออะไรก็สามารถกดปรับให้จากตรงนี้ได้เลย เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ชอบมากๆของ Accord นั่นเองเดี๋ยวมุกพาไปดูช่วงล่างกันต่อเลยนะคะ ว่าคันนี้สภาพช่วงล่างเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมทีนี้เรามาดูกันที่ช่วงล่างของเจ้า Accord Hybrid Tech คันนี้กันต่อเลยนะคะ อย่างที่เห็นว่าภาพรวมของเขาเนี่ยเก็บงานมาดีมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็คันนี้เป็นตัว Hybrid Tech เนาะจะเป็นท่อไอเสียเดี่ยวแบบนี้เลย แต่ว่าถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo เนี่ยเขาจะได้เป็นปลายท่อคู่ทรงสปอร์ตนั่นเองนะคะ ทีนี้มาเดี๋ยวดูเจาะรายละเอียดดูกันบ้างนะคะ ที่โช้คนะนี่ โช้คแห้งๆแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมมีคราบสกปรกเล็กน้อยนะตามปกติเลยเพราะว่ารถมีการใช้งานมาแล้วนั่นเองนะคะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาเนี่ยนับจากวันที่ถ่ายเพิ่งเข้ามาแค่ประมาณสามวันเองนะคะท่านผู้ชมค่ะก็อาจจะมีความสกปรกอยู่บ้างแต่ว่าก่อนส่งมอบเนี่ยยังไงเรามีการทำความสะอาดให้ทุกจุดอยู่แล้วนะคะนี่ท่อเทอเดิมๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมแต่มุกจะบอกอะไรรู้ไหมลองฟังมันเงียบมากท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทติดอยู่นะท่านผู้ชมมุกสตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ยกขึ้นหอยแบบนี้จะเห็นเลยได้ยินเลยว่าเสียงมันเงียบมากๆนะคะ นี่เงียบไหมเงียบมากท่านผู้ชมโอ้โหเป็นไงโช้คเชิร์กนะคะตามปกติเลยนี่อ่ะมาดูฝั่งนี้กันบ้างอันนี้น้ำแอร์หยดนะคะเป็นเรื่องปกติเลยเพราะว่าเครื่องเครื่องมันสตาร์ทติดอยู่นั่นเองแต่อันนี้น่าจะเป็นเสียงของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าแบตน้อยลงเนี่ยตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะทำการติดเพื่อเป็นการปั่นไฟให้นั่นเองเดี๋ยวมูพาท่านผู้ชมไปดูในส่วนของการ test drive กันต่อเลยนะคะว่าคันนี้สมรรถนะการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะมาค่ะท่านผู้ชมเราไป test drive นะคะเจ้า Accord Hybrid Tech คันนี้กันเลยดีกว่ามุกลองเหยียบสักนิดหนึ่ง ว้าว อืมด้วยความที่คันนี้นะคะเขาเป็นเครื่องแบบไฮบริดเนาะก็จะมีความพุ่งในตอนต้นนะคะมากกว่าตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนั่นเองเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะมุกเพิ่งจะรีวิว Accord ตัว หนึ่งจุดห้า เทอร์โบไปเมื่อไม่นานนี้นะถ้าท่านผู้ชมกำลังลังเลเนาะระหว่างสองรุ่นนี้ก็ลองดูรีวิวแล้วเอามาเปรียบเทียบกันดูนะคะนี่เดี๋ยวลองดูนะองศาการเลี้ยวพวงมาลัยกันบ้าง ช่วงนี้รถอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้นะมุกรู้สึกว่าเออมันเป็นรถที่พวงมาลัยเบาใช้ได้เลยนะท่านผู้ชม เวลาขับทางไกลเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะคะเดี๋ยวลองเลี้ยวชึบ อืมก็กินประมาณเลนครึ่งนะท่านผู้ชมแล้วเวลาที่เราขับขี่ตรงเนี้ยจะมีตัวแสงของ Head Up Display นะคะขึ้นในตำแหน่งที่ผู้ขับขี่มองเห็นด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่รู้กันเลยว่าคันนี้เขามี Honda Lane Watch มาเรียบร้อยแล้วด้วยเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะคะเขาก็จะขึ้นหน้าจอให้แบบนี้เลยนะแล้วตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ก็การันตีได้เลยว่าประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะนี่ ช่วงล่าง firm มากเลยคันนี้นะไม่คลอนไม่อะไรเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยนะคะว่าน้องคันนี้ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ไปกันค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะท่านผู้ชมค่ะจบไปแล้วนะคะกับรีวิวตัวเต็มของ Honda Accord นะคะตัว สองจุดศูนย์ Hybrid Tech ปี สองพันยี่สิบ สีขาวคันนี้นะคะที่เข้ามาใหม่ๆหมาดๆเลยเนาะอย่างที่เห็นนะคะว่าเขาเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้แล้วก็น่าเป็นเจ้าของมากๆเลยแล้วบอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมชุดแต่งครบครันแบบนี้เอาไปเนี่ยขับได้ยาวๆเลยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะคะในส่วนของราคากันบ้างเนาะน้องคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีก สี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ มุกบอกเลยว่าคันนี้ถูกกว่าตอนออกห้างเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ออกห้างคันนี้นะ มุกบอกเลยว่าราคาประมาณล้านแปดนะผู้ชมค่ะ ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ เพิ่มอีกพันเดียวก็ล้านแปดแล้ว ตอนนี้นะคะ ผ่านมา ห้า ปีราคาลงไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะผู้ชม ไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้อตอนไหนถึงจะคุ้มแล้วนะคะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้ซื้อตอนมือสองคุ้มมากนะท่านผู้ชมค่ะกับสภาพรถที่กริบขนาดนี้นะคะ ไม่ประมาณนี้ผ่อนประมาณนี้นะคะ มีคันนี้คันเดียวเลยนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับใครนะคะที่สนใจออกรถกับบิ๊กคาร์วันนี้นะคะ เราก็รับประกันนะคะ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู แล้วก็อะไหล่กว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการให้ฟรี นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยนะผู้ชมยังไม่พอนะคะ ยังมีบริการขัดสีเคลือบแก้วให้ฟรีอีก สอง ครั้งสำหรับลูกค้าปริมณฑลต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพอยากได้การจัดส่งนะคะ เรามีบริการจัดส่งฟรีด้วยรถสไลด์ สามร้อย กิโลเมตรแรกเลยนะคะสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นยังไง หรือว่าเคยใช้รุ่นนี้ดีไม่ดียังไง ลองคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ คุณพี่ๆทุกท่านเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel ของเราหน่อยนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าว่ามุกจะหยิบคันไหนมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะคะ รอลุ้นกันเนาะวันนี้มุกขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.